ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่แปด เดือนที่แปด ในหัวข้อเรื่อง จงนำพระคำไปใช้และวางสถานการณ์ให้ถูกต้อง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสอง แต่จงเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น มิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเอง พี่น้องคะ คุณรู้ไหมว่าในพันธสัญญาใหม่ในปัจจุบันนี้ คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าพระเจ้าสามารถทำอะไรได้ แต่อยู่ที่ว่าคุณสามารถทำอะไรได้ พระองค์ทรงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเราพระคริสต์ และประทานการครอบครองสิทธิอำนาจและฤทธิอำนาจในการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งให้แก่เรา ดังนั้นวันนี้จึงขึ้นอยู่กับคุณที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปี่ยมไปด้วยพระสิริอย่างที่คุณต้องการ กุญแจสำคัญคือการปฏิบัติตามพระคำ นั่นคือการนำพระคำของพระเจ้าไปใช้ พี่น้องคะ หลายคนยังคงอยู่ในสภาพที่น่าหดหู่ เพราะว่าพวกเขา รอให้พระเจ้าเข้ามาในสถานการณ์ของพวกเขา และเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ แม้ว่าคุณจะตะโกนหรือร้องเพลงตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนดวงอาทิตย์ตก ว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมหนทางที่ไม่มีทางออก สิ่งนี้จะไม่เปลี่ยนสถานการณ์ของคุณ นั่นเป็นเพราะว่าพระองค์ได้จัดเตรียมหนทางไว้แล้วเมื่อเกือบ สองพัน ปีที่แล้ว และทำให้คุณเป็นหนทางเมื่อคุณบังเกิดใหม่ พี่น้องคะ คุณไม่ใช่แค่ผู้ที่รอดแล้ว คุณจำเป็นต้องมองเห็นภาพที่แท้จริง พระองค์เรียกเราว่าพวกช่วยให้รอด โอบาดีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเอ็ด พระองค์ช่วยคุณให้รอด และทำให้คุณเป็นผู้ช่วยให้รอด ลูกๆของพระเจ้าหลายคนจำเป็นต้องคุ้นเคยกับความจริงข้อนี้มากขึ้น พวกเขาได้รับแรงบันดาลใจและตื่นเต้นที่จะรู้ว่าพระเจ้าสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่พวกเขาจำเป็นต้องคุ้นเคยกับสิ่งที่พระเจ้าตรัสว่าพวกเขาสามารถทำได้มากขึ้น พี่น้องคะ ลูกบอลอยู่ในสนามของคุณ คุณเป็นผู้ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณ อย่างไรล่ะ โดยการเรียนรู้พระคำของพระเจ้า และนำไปใช้กับสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ เมื่อคุณศึกษาชีวิตของพระอาจารย์ คำพูดของพระองค์ ชีวิตการอธิษฐานของพระองค์ และคำสั่งสอนที่พระองค์ประทานให้ พระองค์ไม่เคยแนะนำแม้แต่ช่วงเดียวว่า เราควรคร่ำครวญ อ้อนวอน และร้องไห้ต่อพระเจ้าเพื่อสิ่งใดๆ พี่น้องคะ แต่พระองค์ทรงมอบกุญแจไว้ในมือของเรา พระองค์บอกเราให้พูดกับภูเขา กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ แก้ปัญหา นั่นคือ ใช้ปากของคุณ จงพูดถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเชื่อ มาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสาม เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่า จงลอยลงทะเลไป และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับสิทธิอำนาจ และฤทธิอำนาจที่พระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพระองค์ เพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ใดๆ ก็ได้ผ่านทางพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์เป็นผู้ปฏิบัติตามพระคำของพระองค์ และด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเชื่อ ข้าพระองค์สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ และทำให้สถานการณ์เหล่านั้น สอดคล้องกับน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ สำหรับชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ใช้พระคำของพระองค์อย่างมีประสิทธิผล ในทุกสถานการณ์ และข้าพระองค์เดินในชัยชนะเสมอ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า คุณเป็นผู้ที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณค่ะ อย่างไรล่ะ ก็โดยการเรียนรู้พระคำของพระเจ้า และนำไปใช้กับสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ค่ะ จงพูดถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเชื่อ และใจไม่สงสัย และทำให้สถานการณ์เหล่านั้น สอดคล้องกับน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระคริสต์สำหรับชีวิตของคุณนะคะ จงใช้พระคำของพระองค์ อย่างมีประสิทธิผลในทุกสถานการณ์ แล้วคุณจะเดินในชัยชนะเสมอค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์